ถ้าคนที่เขามองจากภายนอกเข้ามาแล้วเห็นว่าผมทําอะไรได้บ้างเห็นแต่จุดยอดมันนะโอเคเขาอาจจะเห็นว่าโอ้เออไอผมเนี่ยมันโชคดีไว้ที่ได้มาโรงเรียนสามชนบุรีเข้าสโมสรเมืองทองไปติดทีมชาติไปเบลเยียมไปญี่ปุ่นคือถ้าเขามองยอดอ่ะเออชีวิตมันดูดีนะแต่เขาไม่ได้เคยดูเขาอาจจะไม่ได้เคยเห็นผมว่าฐานของผมก่อนที่ผมจะขึ้นมาถึงตรงนั้นอะผมทําอะไรบ้างก่อนที่ผมจะเข้าสัมชนบุรี โอ้ผมนี่แบบตอนหน้าบ้านไม่มีสนามบอลเลยมีตลาดนัดผมไม่รู้แหละผมเอาฟุตบอลมาดอกเล่นพอเอาฟุตบอลมาเตะสายกําแพงผมมันรับเองผมวิ่งรอบตลาดนัดพอเข้ามาในอสัสสัมชันธนบุรีซ้อมเช้าปกติกับเพื่อนซ้อมเย็นปกติกับเพื่อนเพื่อนไปกินข้าวผมขอโคดประตูซ้อมต่อตลอดทุกวันระยะเวลา 6- 7ปีที่ผมอยู่ที่อสัสสัมชัญธุรีผมทำแบบนั้นทุกวันผมไม่เคยได้ไปกินข้าวกับเพื่อนเลยผมจะบอกเพื่อนตลอดว่าผมขอข้าวกล่องกล่องหนึ่ง เอามาให้ผมหลังเลือกซ้อมหน่อยแล้วก็โอเคดีตรงที่บ้านผมอยู่ใกล้แม่ก็จะเอาอาหารมาให้พ่อก็จะเอาอาหารมาเติมให้6-7ปีที่ผ่านมารวมไปถึงตอนเล่นฟุตบอลชีพอ่ะเฮ้ยผมทํางานหนักมากกว่าจะไปถึงจุด <c oughs> ไอยอดที่เขาเห็นกันอนะ่ะ มันผ่านการทํางานมามาหนักมากผ่านความผิดหวังผ่านสิ่งที่ประทับใจมาโมเมนต์ดีๆผ่านช่วงเวลาอาบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งเราสามารถที่จะกลับมาได้จากกําลังใจจากครอบครัวจากคนรอบข้างแล้วก็กําลังใจจากตัวเราเองความพยายามที่ที่เราไม่ไม่ยอมแพ้กันจนทําให้แบบเราค่อยๆก้าวขึ้นมาจนจนถึงจุดที่นะเป็นมาตอนนั้น